สายฝนชีช้าง ค่ายเลิฟดราม่าถือฤกษ์ดีวันอมาวสี สิบห้า กันยายนบวงสรวงละครพร้อมกัน สอง เรื่องเลยนะคะ เริ่มจากรักท่วมทุ่งพระนางออกัสน้ำฟ้าที่ปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้ว อีกเรื่องคืออีบัวกับไอ้ขวัญ พระนางเพื่อนคณินแล้วก็เดนิสเพิ่งจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำค่ะ เราไปชมบรรยากาศและขยี้ความรู้สึกของนักแสดงกันค่ะ
วันนี้เราได้เป็นเด็กชุมชนในปัจจุบันมันสำนึกรู้คุณ
ยิ่งใหญ่มากเนาะวันนี้ใช่ครับก็มีพิธีการทำพิธีของอาจารย์เชียงด้วยครับแล้วก็วันนี้มาบวงสรวงของละครทั้งสองเรื่องเลยคนเยอะมากครับ
รอดูไปพร้อมกับทุกๆคนเหมือนกันค่ะรักท่วมทุ่งแล้วหนูเชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบเพราะหนูว่าแอบแอบเห็นเล็กๆตอนตอนไปอัดเสียง
เราได้ทำอะไรหลายอย่างมากกันก็ได้พลิก character ไปแบบเป็นชาวสวนครับปีนต้นตาลอะไรเงี้ย
ละครเรื่องแรกเลยค่ะก็พีเรียดด้วยเรื่องแรกก็โหดเลยค่ะ <laughs> ก็แต่ว่าเป็นสาวแสบค่ะสาวแสบประจำหมู่บ้านนะคะ
ต้องให้หัวหน้าครอบครัวพูดครับ
เอาไม่ใช่พี่ตีเหรอ
เขาเป็นหัวหน้าครอบครัว
เราเกรงใจ
เกรงใจภรรยาเฉยๆค่ะคือในเรื่องเราก็จะแบบว่าอบอุ่นเนาะ เป็นครอบครัวที่คุยกันเบา
ๆเบาๆก็คือแสบคอครับกลับบ้านคุณแม่แสบคอตลอด
ค่ะก็เป็นครอบครัวที่เราก็ก็รักกันนะคะแล้วเราก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยทั้งในโรงงานทั้งบ้านทุกๆอย่างอะไรที่เราไม่เคยทำก็ก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
รักท่วมทุ่ง
เย้
บรรยากาศถ่ายทำก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน
สนุกมากวันแรกเนี่ยที่ที่เราเปิดกล้องกันไปนะวันก่อนก็สนุกมากโอ้วันแรกก็ฉากผัวผัวเมียเมียเยอะเหมือนกันครับ
ผัวเมียของใครคะ
เนี่ยคู่เนี้ยของเราเราก็จะเป็นแบบเป็นแบบคู่กัดกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยในฉากก็เป็นผัวเมียแนวแบบทะเลาะกันหน่อยสนุกสนุกไม่ไม่ไม่ขนาดตบตีโอ้โหไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
เราให้ให้ให้คู่พระนางเขาไปชิมลางกันก่อน แล้วผมก็ได้ถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างวะเป็นยังไงบ้างวะอะไรอย่างเงี้ย พรุ่งนี้จริงๆคือเป็นซีนดราม่าเลยครับผมสามารถดราม่าเขาเลย
เปิดมาก็
ซีนแรกก็ดราม่าเลยใช่
อีบัวกับไอขวัญค่ะเราก็เพิ่งเริ่มเปิดกล้องกันเลยนักแสดงทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ค่ะครบรสชาติทั้ง comedy โรแมนติกดราม่าก็มีค่ะฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
บวงสรวงเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้รอติดตามความสนุกของละครพีเรียดกลิ่นอายท้องทุ่งของทั้งสองเรื่องนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝน